นี้ ใน ตอนนี้ก่อนสิไก่ นอกันนี้กะบ่ มี ดอกหยัง แล้วเสียแถมพรดอกซ้อนสูงพ่อแม่เอ๋ยอานิสงส์ส่วนนี้ให้ไป เส ว่าสองทาง นะให้แก่ดวง วิญญาณนางสาวสิริมา พิมมาสีดอชอภิรักษ์อาคาบุตรคอยนี่แล้ว ว่ามาเด้อมาเอาบุญไปจ้างโยมพี่บานท่านผู้ใหญ่ จ้างให้เพิ่นดอกพาไปเมืองวิมานผ่านฝ่าไปคอย ถ้า อยู่สวรรค์ นางสาวสิริมาดอชอภิรักษ์คอยนี่แล้ว โอ้ย โอ้ ว่ามาเด้อให้เจ้า ขี้สร้างมา มา รับเอา ผลบุญมาเอาไป เป็นทุนสูงนนเนื้อไปเมือง ฟ้า แต่ เจ้าตายโน หายหน้า หลายวันมา กายา เจ้า ถึกไฟ เผาย่างจูดจี บัดนี้โน มีตั้งแต่อาทิเฮล เตียวหู ทายเจ้า พ่อ ให้มวนยายแม่เจ้า ทาง บ้านได้ห่วง ตัวลูกเอ๋ยเจ้า ผู้ผัว มากว่า หนูจีนเอ๋ย ไปบ่มีมือมา ยายเจ้าท่า ก็ได้ เป่า เด็กชายอาภิรักษ์เอ๋ย หนูจีนเอ๋ย คิดอยากพอหน้าเจ้า คอย แล้ว กับเป่าได้ ตายอีหลี หนู จีนเอ๋ยตายอีหลี ลาโน ลา ตายอีหลี ลาโน คำบอกขึ้นโค ง กับเต้า โอ้ยความกำลังเสียเป็นสาวความกำลังเสียได้ ย้อนมา ตายซ้ำ จังเมลกัน หนูจีเลย ตายบ่ป่วยตาย บ่ไข้ เหลือใจ ถือบ่ได้ ขึ้นใจ เจ้า คงให้อยู่วน วน ลาเอ้ย จีนเอ้ยโน นบ่เตียงอื่นบ่เบาเสียดายเจ้า ปานหน่วยตา สำยายถึกสายฟ้ามาฟาดพา กับบ้านหัวหนูจินเอ้ยอภิรักษ์เอ้ยเสียเป็นขัวเป็นเงนอยู่ต่อไป จังได้ เลย ยายเจ้าน้องเปรียบเหมือนไม้ ลำใบ ใกล้ตาฟางบาดมาลานบ่ยาม ยามยายหมุดมอดเมียนไผเด้อ นอเสียซอยหาม แม่ เจ้าจามกะบอดได้ อายจนบ่ มีเสียง หนูจีนเอ้ยเหืองทางใจ หลายเด้อเหืองหัวใจทางโจรลูกบ่มี อยากเก็บ แม่เสียแล้วดูเนอ ไปเด้อนอ โอ้ยนางสาวเสรีมาเด็กชายอภิรักษ์เอ้ยยายแม่น้องสิไปแล้วคันดูหน้า ไปเด้น้องจังสิคือแก้วข้าคำเลี้ยงมา แม่อยากบากหนู อยากเบายายสิอื่นใส่ผู้ใด โอ้ เป็น กรรมไม่ อยากไกลแต่จำใจ จำต้องพระ บทรักเสน่หา รักสิ่งใด ไหนจะสู้ รักบุตรารักลูกยา รักเนื้อ กว่าสิ่งใด ละนางหนูจีนเออ ใน วาระวันที่29 ธันวาคมปี 2559 นี้ ยายเจ้าโน ธรรมบนหามีพาเบนได้เชิญมาเทศเชิญดวงวิญญาณ เจ้า มาสาเด้อมากินข้าวในพาเบนแม่ของเจ้า ได้ตกเตียงมีทางแกงโน ก็มาต้มของหวานสมดอกสุเนียวนะแล้วลาว่า มา เด้อ โอ้ย โอ้ นางสาวสิริมาดอชัวอภิรักษ์เอ้ยมาสาเดอคำเจ้า อยู่ภาคพื้น ให้เจ้า ไว้ขึ้นกาอย่าได้ไปลายลาเพีย บุญทางนี้ ธรณีอยู่ทางใด ไข ประตูดอกเปิดปองทรงเอาดวงวิญญาณหนูจีนพร้อมอภิรักษ์คอยนี้ให้เพื่อละฝ่าวดอกดาวมา นาเลี้ยวละวา มา เดือ โอ้ โอ้ยมาสาเดือ คำเดือนมือ ให้เจ้าขี่มาสามดอกมาเดือ คำเดินดาไม่เจ้า ขี่มาพายกายนำโนนเจ้า ใบใบ ขานแม่นมาแต่ทิศใต้อย่าข้าพื้นแผ่นดิน เมื่อนี้ญาติพี่น้องลูกหลานข่าวมาหมดญาติกาวงวานได้เล่า ขานดอกเพียงทอง ดวงเอ๋ย ดวงวิญญาณเจ้าลาเลือน แม้นกี่ปีกี่เดือนก็ ห่วงหา มาเถิดโนมารับเอาบุญ ญาไป สถิตเมืองฟ้า สถาโพ น แล้วละว่า มา เด้อ นางสาวสิริมาพิมมาสีดอชอภิราอาคาบุตรเอ๋ยถ้าหากมี ชาตินา อนาคตาชาติใหม่ ให้ได้มาพบพ่อให้มารวมห่วมสกุลสำหรับชาตินั้นก็ได้ห่วมสกุลกัวพยากรรมได้โย โยเอา เจ้า ไป ดอกไก่เลว ขอให้มียันเกี่ยวมารับเอาดวงวิญญาณให้น้ำส่วนเจ้าน้ำทรงขึ้นละสวรรค์ทองไปโยง โยง โยง โยงโยง คุณลาเด้อทาน อยากมี สาว ว่าก้าวมองใส่ อง
<laughs>
จบบทบาทบนเบื้องเสียงสวยล่าลงสิขอบลงคำ